าวเด่นครับในวันนี้
สำหรับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยทุกคนน่าจะคิดเหมือนกัน ใครที่จะได้มงกุฎในวันนั้นไป
ขอตั้งคำถามกับคนทุกคนว่าถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษค่ะ
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง VK BIGGULFCHANNEL ซึ่งวันนี้นะครับบิ๊กนะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับไปดูงานเปิดตัว 30 สาวงามที่ไอคอนสยามครับ ซึ่งวันนี้ก็พูดได้เลยว่าทุกนางจัดเต็มแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงไอคอนสยามแล้วนะครับ มากับพี่โอเล่นะครับ <laughs> ที่เป็นแฟนนางงามเหมือนกันก็มาดูว่าปีนี้เขาจะเดินกันเป็นยังไงนะครับ
ถึงขอบฟ้าไกลกว่าความฝันที่ตั้งใจยืนหนึ่งเหนือดาวร่างกายเป็นแสงแห่งจักรวาลบินไปให้ถึงขอบฟ้าไกลกว่าความฝันที่ตั้งใจยืนหนึ่งเหนือดาว
หยุดค่ะ ไม่ได้ค่ะพีเค เราจะมาจบกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะหนึ่งนะคะเบกกี้รัสเซลค่ะ จะกลับมาพร้อมกับ Keyword Challenge แต่ในวันนี้จะแปลกไปนิดหนึ่ง เพราะว่าเราจะนำสาวงามมายืนสองท่าน และเราจะให้เขา battle กัน หยุดค่ะ เริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับวีนะคะ ประชาธิปไตยเป็นเรื่องของทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะพูด และก็แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะ อยากให้ทุกๆคนเชื่อมั่นและก็คิดว่าประเทศไทยของเราจะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆ แต่ได้ใจความนะคะ keyword ต่อไปมาเลยค่ะ หยุดค่ะ battle กันมันพร้อมไหมคะเริ่มค่ะ
พร้อมค่ะ ค่ะสำหรับเมย์แล้วนะคะ การเผด็จการคือการที่มีผู้นำเป็นหนึ่งสำหรับเมย์ทุกคนถ้ามีผู้นำเป็นหนึ่งคือเราจะมีความเท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าการเผด็จการยังไงทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงในการออกเสียงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากแฟนคลับ MUT นะครับที่มาดูนะครับ ก็มีทีมงานจาก H&M นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสอง
ดูกันอย่างด้านบนแบบ
หยุดค่ะ
ใครไว้
เริ่มไหมคะ
ต่อไป Security แน่ๆ
เริ่มค่ะ
วีนาคิดนะคะว่าคนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับความเป็นส่วนตัวอย่างเท่าเทียมกันค่ะ เพราะในประเทศไทยเราอยู่ภายใต้กฎประชาธิปไตย คนทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน ดังนั้นความเป็นส่วนตัวที่จะได้รับไม่ว่าจากใดๆก็ตามจากโซเชียลมีเดียหรือจากองค์กรใหญ่ๆวีนาคิดว่ามันจะเท่าเทียมที่สุดถ้าเขาได้รับอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Keyword ต่อไปนะคะ มาค่ะ หยุดค่ะ
นั่นไง นั่นไง
ตายนึกว่าอยู่เวที Miss Universe นะคะ
พี่ฟ้าใส
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ฟ้าใส
สำหรับบิวนะคะ ความเป็นส่วนตัวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะปราศจากความปลอดภัยร่วมกันในประเทศชาติหรือโลกค่ะ ทุกอย่างสองอย่างนี้แม้ว่าสิ่งที่วีนาพูดเป็นเรื่องจริง แต่ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม เราไม่สามารถอยู่ในโลกหรืออยู่ในบ้านได้ถ้าปราศจากความปลอดภัย สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่สุดคือการได้อยู่โดยปราศจากความกังวล มีความปราศจากความทุกข์ทุกๆคนควรอยู่ร่วมกันในบ้านและโลกที่มีแต่ทั้งความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ควรมาคู่กันค่ะ และหากผู้นำของเรายังมีความล้มเหลวในเรื่องนี้บิวคิดว่าเราควรที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้
เริ่มค่ะ
Attention seeking media. There's so many medias in the world, right? But we, as the audiences, we are able to choose what kind of method that we want to take into ourselves. And me, I mainly focus on developing myself to the fullest potential. And I want everyone here to focus the same thing, develop yourself, seeking the things that make you become even a better person, and also encourage others to be their best self and develop the community together by using the right medias. Thank you.
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองสาวงาม และขอหมายเลขถัดไปมาเลยค่ะ หยุดค่ะ MUT พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ ขอ keyword ค่ะ หยุดค่ะ เชิญค่ะ
ว้าว
ในฐานะที่ซินดี้เรียนในระบบการศึกษาไทย ซินดี้อยากจะพูดตรงนี้ว่าระบบการศึกษาไทยคือระบบที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก เพราะว่าเราต้องเรียนตลอดเวลาและอีกทั้งการศึกษาใน มัธยมเนี่ยค่ะ หลักสูตรไม่ตรงกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำ หันไปเรียนพิเศษเพื่อเอาตัวรอดและเข้าในคณะที่ต้องการทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำในสังคมหนูขอตั้งคำถามกับคนทุกคนว่าถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษค่ะขอบคุณ
เป็นยังไงบ้างครับพี่จี้กับรอบ30คนในปีนี้ครับ
ทุกคนเก่งนะ เพราะว่าก่อนเก็บตัวเนี่ยเขาทำการบ้านมาดี เพราะว่าคือมีครูสอนเทรนเนอร์ต่างๆ แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์เนาะให้มีโต้คารมด้วย โต้คารมนางงามศึกษา
อืม
โอ้เชือดเฉือนกันมากเลยได้จำลองเหตุการณ์จริง
อืมครับผม
ทุกคนจะได้รู้เลยว่าเนี่ยเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดเสียงรอบข้างเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะบนเวทีจริงอ่ะประกวดจริงอ่ะจะ นางคนมาดูจะเยอะกว่านี้เสียงเฮเสียงกรี๊ดแบบนี้ถ้าคนยังไม่ถ้าไม่ตื่นเต้นแล้วก็มีสติก็จะดีแต่บางคนตื่นเต้นก็เข้าใจเพราะว่ายังน้องใหม่
อืม
ก็ยังมีเวลานะคะ เพราะว่าหลังจากนี้น้องจะได้ชินแล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้ฉันจะต้องมีสตินะฉันต้องตอบคำถามที่ดีกว่านี้อะไรนะมีเวลาปรับปรุงแก้ไขได้เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พี่จี้คิดว่าใครเป็นดาวเด่นครับในวันนี้
สำหรับวันนี้ก็ต้องซินดี้นะคะ
โอ
เพราะว่าคือระบบการศึกษาไทยมันล้มเหลว
้
แล้วน้องเขาเป็นเยาวชนน้องกำลังศึกษาอยู่ด้วย น้องรู้เลยว่าเรียนตอนเรียนมัธยม พอเรียนเสร็จต้องไปเรียนติว พอเรียนติวก็เพื่อจะต้องมาสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วคุณจะมาเรียนเข้าจริงๆโรงเรียนน่ะ มันก็ต้องจบที่โรงเรียนน่ะคุณจะต้องไปเรียนหัวโตหัวฟูกับการติวอีกอ่ะ
ใช่ครับ อืม
มันหนักแต่เด็กวัยเยาวชนควรจะได้มีกิจกรรมไปทำเล่นกีฬาไปหาความสามารถพิเศษที่ตัวเองใช่มากกว่าที่ไปเรียนติวป่ะ
ครับใช่ครับ
อันเนี้ยน้อง จากใจของน้องเลยไงพี่ก็เลยเข้าใจน้องแล้วก็ชอบมากวันนี้น้องเกิดมาก
อืม ครับผมแล้วตอนนี้คิดว่าโพลจะเปลี่ยนไหมในแบบ top three นะครับสำหรับวันนี้เท่าที่ดูมา
มันเปลี่ยนได้ทุกวันแหละ
ครับผม
จริงๆ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันที่ประกวดอ่ะทุกอย่างมันสวิงได้ตลอดเนาะอ๋อ
ครับ ครับขอบคุณนะครับพี่จี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็อยู่กับพี่สไปร์แบบ
สับแพ ใช่แล้วนะคะ
ครับผมครับซึ่งวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่สไปร์
วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยตื่นเต้น แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเห็นได้เลยว่ากองเนี่ย
อืม
เอาใจใส่กับการ speech จริงๆ เพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับบริบทเวทีแม่ค่ะ
ใช่ครับ ครับผมวันนี้ใครเป็นดาวเด่นในความคิดของพี่สไปร์ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยทุกคนน่าจะคิดเหมือนกัน ก็คือซินดี้อเล็กซานดราแฮนกี้นะคะ
ใช่ ครับ
ในคือจริงๆ น้องอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้มีความเป็นนางงามมากนัก แต่น้องมีความ RealU
ใช่
มีธรรมชาติ มีความธรรมชาติในการตอบ
อืม ครับ
แล้วเนื้อหาการตอบเหมือนน้องตอบมาจากใจอ่ะ ตอบมาจากคนที่ได้ผลกระทบหรือเผชิญเรื่องนั้นจริง
ใช่ อืม
ๆ เนาะ
ใช่ครับจริง
นึกออกไหมคือกล้าที่จะพูด
ครับ ครับ
กล้าที่จะบอกว่าเนี่ย แล้วคุณคิดว่าการศึกษาไทยดีพอแล้วจริง ๆ หรือเนี่ย มันคือเนาะปะมันคือตัวแทนของเยาวชนยุคใหม่จริง
ใช่ครับ
ๆ ที่กล้าพูด
ครับ ครับพี่สิทธิ์พี่คิดว่าวันนี้โพลจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยน
โพลเปลี่ยนได้ตลอด โพลเปลี่ยนเดี๋ยวรอบชุดว่ายน้ำ
อืม
ก็เปลี่ยนอีก
ใช่
มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันในทุกๆวันว่า
ใช่ครับ
ใครจะขึ้นใครจะลงจริง ๆ ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับพี่สไปร์ครับ
ขอบคุณค่
เป็นไงบ้างครับพี่ตี๋สำหรับงานวันนี้ครับ
วันนี้ครับพี่ตี๋ก็ตื่นเต้นมากตอนเดินลงบันไดเลื่อนมานะฮะ
อืม โอ้ที่เดินลงมานี้
พูดเล่นพูดเล่นครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ย
อืม
ต่างไปจากปีที่แล้วมากเลยเนาะ
มากครับ
เราชอบนะ
ชอบครับเพราะว่ามันเป็นการที่เราเรียกว่าได้วัดกึ่นของนางงามแบบอยู่30วิแล้วก็แบบมา
ครับ ครับ ครับ
battle กันในประเด็นที่แตกต่างแต่แอบเห็นว่าในแต่ละประเด็นครับมันจะเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกัน
ใช่ใช่เพราะเขาต้องการให้เราดีเบตกันนะครับผมและนางงามหลายๆคนเนี่ยบอกได้เลยว่า
ใช่ ครับผม อืม
เก่งมากๆพี่ตี๋ยอมรับเลยเพราะว่าหลายคนนะฮะได้นอนประมาณ2ชั่วโมงนะฮะทราบว่ากองเนี่ยนัดประมาณ6
โอ้
โมงเช้า
ใช่ครับ6:30
นะฮะไหนจะต้องแต่งหน้าทำผมไหนจะต้องจำ
ครับ อืม
blocking ไหนจะต้องทำตัวให้สวยเด็กๆเหล่านี้ต้องชื่นชมมากนะฮะถ้าไม่เป็นลมไปก่อนเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะครับผม
ใช่ครับผมแล้ววันนี้พี่ตี๋คิดว่าใครเป็นดาวเด่นของงานวันนี้ครับ
พี่ตี๋นะชอบหลายคนมากซามิน่าก็ชอบนะครับชอบอเล็กซานดราแฮงกีก็ชอบมากๆนะครับผมส่วนคนที่แต่งหน้าสวยเหลือเกินอยากเป็นเหมือนเธอจริงๆนะครับก็คือพรฟ้าปุณิกาครับ
อืม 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 อ๋อซินดี้ครับ อ๋อแล้วผมยาวมาก
ชอบมากๆผมยาวมากวันนี้แบบ
อืม
เหมือนพี่ตี๋เคยเขียนไปว่าพรฟ้าเนี่ยเขาจะต้องฟาดด้วยลุค
อืม
queen เขาเหมือนซินเทียโอลาเวเรียเขาเหมือนป้าหมอนะวันนี้เขามาลุคนั้นแล้วเขา
ครับ
keep ลุคนั้นจริงๆอันนี้ชื่นชมมากนะครับ
ครับ
ส่วนการตอบคำถามวันนี้ดีหลายคนแพรวก็ดีนะครับผม
อืม ใช่
แพรวอิมเรตก็ดีนะครับ
อืม
ซามิน่าก็ดีน้องซินดี้นางสาวเชียงใหม่ได้รับเสียง
กรีดมาก
ตบมืออย่างเกรียวกราวมากนะครับผมคิดว่ารอบต่อๆไปไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า
อืม จริง
คนที่เด่นวันนี้อาจจะ drop
ใช่
คนที่ drop วันก่อนอาจจะเด่นขึ้นมามันเป็นวันของใครวันของมันใครที่ เขาเรียกว่าคงเส้นคงวาที่สุดจะได้มงกุฎในวันนั้นไปนะครับผม
อืม ครับผมได้สัมภาษณ์พี่สไปร์แล้วก็ป้าจี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับว่าเหมือนกับโพลอาจจะมีการเปลี่ยน
ครับ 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 ความเปลี่ยนแน่นอน
ในตอนนี้ถ้าพี่ตี๋คิดว่าใครเป็น
ครับ
top 3อะครับในเวลานี้
โอ้รอบสามพี่ตี๋เหรอ
อือหือ
พวกนั้นเขาตอบไปยังถ้าตอบแล้วก็พี่ตี๋ก็จะไม่กลัวทัวร์ลง
เขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบเขาบอกว่าโพลมันมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
พอมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับแต่เชื่อว่าทุกคนก็มีคงมีคนในใจ
อืม
อยู่แบบจะเป็นตัวเกณฑ์เขาเรียกนะเป็น
อืม
ตัวกลางอ่ะแต่มันจะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับผมนะครับแล้วก็รอลุ้นกันนะฮะเพราะเดี๋ยวรอบถัดไปคือรอบชุดว่ายน้ำ
ใช่ครับ อืม ครับ อือหือ อ๋อ swimming suit นะครับ
ใครเกิดใครตายนะครับเจอกันที่หัวหินสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับกับบรรยากาศงานเปิดตัวสาวงามนะครับซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่แตกต่างจากปีที่แล้วมากเพราะปีที่แล้วจะเน้นในเรื่องของการเดินแต่ปีนี้จะเป็นเรื่องของการ speech นะครับที่จับมา battle จับมา speech ในหัวข้อที่เรียกว่าขัดแย้งกัน แล้วก็เมื่อสักครู่ก็จะเป็นความเห็นของพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ได้ให้ความเห็นว่าวันนี้ใครรุ่งแล้วก็ ในเรื่องของโพลครับมันมีการที่แบบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เราก็ต้อง เหมือนลุ้นอะในทุกวินาทีว่าวันนี้ใครจะเด่นวันนี้ใครจะไม่เด่นแต่สุดท้ายแล้วครับคนที่ได้มงกุฎจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดครับสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ